มากันที่ อีกหนึ่งคนนะคะคุณอาสีเทาดีกว่าถือว่าเป็น เกียรติแก่วงตระกูลอีกเช่นเดียวกันเนื่องจากได้รับนะคะประทานดอกไม้จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศค่ะ
ครับ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศให้ผู้แทนพระองค์นำดอกไม้ประทานอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 83 ปีอาสีเทาหรือจรัญเพชรเจริญซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2475 ซึ่งก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สร้างความปลาบปลื้มให้กับอาสีเทาและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งส่วนอาการป่วยน้ำท่วมปอดเมื่อปีที่แล้วทำให้แฟนๆเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยค่ะโดยล่าสุดอาสีเทาก็เผยอาการป่วยตอนนี้ดีขึ้นและวันที่ 7 มิถุนายนจะโชว์หนังให้แฟนๆได้ดูกันค่ะ
ว่าเดินทางมาไม่ไกลแต่คิดถึงสาวยังอยู่ในเหล่าน้อง น้องไหนเดินช้านะแหม ก็เดินได้แค่นี้แหละอะไรอย่างนั้นนะครับตอนนี้ขาครับเพราะตอนแรกนะ เส้นเลือดแตกตอนหลังสุด เส้นเลือดในสมองตีบครับ ก็รีบไปโรงพยาบาลทัน แย่เส้นเลือดเอาเลือดเดินได้ อะไรปกติแต่ขาเนี่ยยังอ่อนกำลังอยู่ครับไปอยู่ห้องไอซียู ไอ้น้ำท่วมปอดแม้รอดชีวิตได้นะนี่ คือทั้งอาจารย์ พยาบาลอะไรต่างๆในท่านช่วยอยู่ไม่งั้นเรารอดชีวิตไม่ได้แล้วครับ ยังคิดถึงยังคิดถึง
ไม่เคยลืมอยากเล่นอยากออกมาแสดง
อยากออกมาแต่ตอนนี้ขอให้มันแข็งแรงก่อนถ้าเราไม่แข็งแรงพอไม่คุ้มค่าเงินที่เขาจ้างมีก็รับเชิญนะตอนได้รับเชิญ รับบทไม่หนักหลวงพ่อ พอเป็นพระผู้ดังก็ไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้อะไรก็กล่าวขอบพระคุณบรรดาแฟนๆนะครับ ทุกรุ่นครับที่ได้เป็นห่วงเป็นใย
นะครับและจากกรณีที่มีคนโพสต์ข้อความว่าอาชีพดารานักแสดงนั้นเป็นอาชีพที่มีรายได้ค่อนข้างสูงเหตุใดจึงไม่มีเงินเก็บนะครับต้องมาหารายได้ยามเจ็บป่วยนะฮะเรื่องนี้ก็ทำให้คุณบุ๋มปนัดดาเองเนี่ยจะต้องออกมาชี้แจงผ่านทาง IG เป็นข้อๆรวมถึงอาต้อยเศรษฐาด้วยนะครับ ก็ได้มาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของคุณอาสีเทาเองก็ได้อธิบายถึงกรณีนี้ด้วยเช่นกันครับ
บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่าตัวน้อยกว่าสมัยนี้มันแน่นอนอยู่แล้วค่าเงินมันผิดกันนะครับเมื่อก่อนนี้ได้สมมติได้1,000ก็เหมือนตอนนี้ไม่ได้สัก50,000อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันการใช้จ่ายมันผิดกันแต่ว่า สิ่งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า ดาราเมื่อก่อนไม่มีผู้จัดการ ไม่มีผู้จัดการที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเวลาไปถ่ายละครหรือว่าแสดงภาพยนตร์เนี่ยบางทีไม่ได้เงินก็ไม่มีใครที่จะไปต่อล้อต่อเถียงไม่มีการต่อรองกันนะครับคือบางทีก็บอกว่าอ้าวเรื่องนี้ถ้ายังไม่ได้เงินเดี๋ยวเรื่องหน้าเบิ้ลให้อะไรเงี้ยแต่ว่าไปเล่นแล้วก็ไม่ได้อีกคือก็ได้เงินไม่เต็มหน่วยแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยศิลปินทุกคนที่เกิดมาในสมัยเนี้ยจะอยู่ค่ายบ้างมีผู้จัดการส่วนตัวบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยมีประโยชน์กับตัวศิลปินมากในการที่จะไปติดตามเอาค่าแสดงหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็มันต่างกันตรงนี้ ค่อนข้างเยอะเยอะมากอาร์ตอยู่อาร์ตก็โดนเหมือนกันครับก็มันก็โดนกันเป็นทุกคนอ่ะทุกคนที่อยู่ก็โดนเพราะว่ามันไม่มีผู้จัดการอย่างที่บอกนะครับแล้วเราก็คงไม่มีเวลาที่จะไปตามไปขอไปอะไรเงี้ยแล้วบางทีถ้าไปทวงเขามากๆต่อไปเขาก็จะไปพูดจาเสียหายแล้วก็ไม่มีใครจ้าง
คือจริงๆนะเรื่องแบบนี้คือคนก็อาจจะมองภาพดูดาราสวยหรูจริงๆแบบที่เราทำงานเนี่ยนะคะค่าน้ำมันรถเรายังไม่คุ้มเลยค่ะเราทำด้วยใจ
ครับ
พูดเล่นนะคะแต่เป็นจริงค่ะ <laughs>